ก็คือเหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเราใช่ไหมครับ มนุษย์เราเนี่ยพอเราเห็นว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่เราจะทำสมองก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงต้องลงมือทำอะไรบางอย่างแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาจะหลุดมือไป อันนี้คือเสียงในหัวเราพูดใช่ไหมพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราจะเป็นไงเราจะต้องทำอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีมัน make sense หรือมันไม่ make sense เลย แต่สมองมันสั่งให้ว่ามึงต้องทำอะไรสักอย่าง
อ่า
นะมันก็คิดง่ายๆว่ากูทำอะไรดีวะเอองั้นกูโทรตามมาแล้วกันเอองั้นกูแชทไปหามันแล้วกัน มันไม่ตอบกูก็แชทมันเออมันไม่ตอบมันปิดเครื่องอ่ะกูโทรไปหาเพื่อนมาแล้วกันอ่ามันเป็นความรู้สึกร้อนรนใช่ไหม
อืม
เออแล้วเขาก็จะยิ่งรำคาญ เพื่อนก็จะยิ่งรำคาญ เพื่อนมองหน้าเขาเขาจะรู้สึกเห็นใจรู้สึกว่าเออแม่งมึงมีแฟนอย่างนี้เนาะระแวงนะไม่ให้เกียรติมึง แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่มีอิสระอ่ะผู้ชายจะเข้าใจกันนะแล้วเวลาเขาเขาอย่างนี้นะมันเหมือนกับเป็นการปูพื้น พอวันหนึ่งเขามาบอกเลิกคุณนะเพื่อนๆจะเห็นดีเห็นงามกันไปเออเลิกไปเถอะจุนจ้านขนาดนี้เจาะแจ๊ขนาดนี้เลิกไปเถอะนะไม่ไม่มีความอิสระไม่มีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันเลยอย่างนี้เลิกไปเถอะนะกลายเป็นเพื่อนเขาเห็นดีเห็นชอบด้วย ไม่มีใครเข้าข้างคุณเลย
อืม
นะอันนี้ก็ต้องระวัง
ปรึกษาในเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เพียงแค่ว่ากดที่โปรไฟล์นะคะแล้วก็มันจะมีลิงก์อยู่ทักโค้ชมาได้เลย
อืม
ถ้าเจอปัญหาแฟนเฉยชา
อืม
แฟนนอกใจ แฟนมีมือที่สาม อยากจะกลับมานะคะ มาเป็นครอบครัวเนี่ย ทักโค้ชให้คำปรึกษาได้เลยค่ะ